สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปดวงความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 กันยายนถึง 22 ตุลาคมนะคะ นี่เป็นดวงความรักของคุณสำหรับเดือนกันยายนค่ะ ใครก็ตามที่มีลัคนานะคะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าว สามารถดูควบคู่กันไปได้เลยนะคะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีตุลนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วก็ใช่เช่นกันยินดีต้อนรับค่ะ โอเค เบื้องต้นเราจะไปเริ่มกันก่อนกับคนโสดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณีกันนะคะอ่ะไปดูกันนะ คนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณผ่านอะไรมาคุณเจออะไรมาบ้างคะ ขอไพ่หน่อยค่ะ มีไพ่สองถ้วย ควีนถือไม้นะคะ เรามีไพ่8ดาบ <coughs> แล้วก็มีไพ่4ถ้วย นะคะจากหน้าไพ่ชาวราศีตุลลัคนาตุลพี่มีความรู้สึกว่าคนโสดนะคะ ในเวลานี้ไม่ใช่ว่าคุณไม่อยากมีความรักความสัมพันธ์นะ แต่คุณค่อนข้างโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงิน ซึ่งมันกำลังดีอยู่ นะคะ มันกำลังดีอยู่ในเวลานี้ แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่า ถ้าจะต้องมีความรักความสัมพันธ์ตอนนี้แล้วมันจะส่งผลให้เรื่องงานมันเสียหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือฟังก์ชันอื่นๆในชีวิตมันเสีย ซึ่งคุณเคยเจอมาแล้ว คุณก็เลือกที่จะปิดกั้นตัวเอง แล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าเป็นความสุขปัจจุบันของคุณมากกว่านะ จากหน้าไพ่เป็นลักษณะแบบนั้น นะคะสำหรับคนโสดนะ อ่ะไหนดูซิแล้วจะมีใครเข้ามาไหมคนโสดราศีตุลลัคนาตุล มี7ไม้ นะคะ มี6ดาบ1ไม้ ไนท์ถือเหรียญนะคะ โอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามา พี่มองว่ามีนะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้พร้อมที่จะแบบ เปิดประตูรับคนคนนี้ขนาดนั้นนะคะ คุณเลือกที่จะ พิจารณา แต่ว่าเป็นการพิจารณาแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ได้เอาใจไปใส่กับความสัมพันธ์นี้สักเท่าไหร่ มีเกณฑ์ที่จะมีคนใหม่ๆเดินทางเข้ามาหาคุณนะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในโหมดของคนรู้จักพัฒนาไม่รวดเร็ว จากที่เห็นค่อยๆดูไปได้ค่ะ นะ ดูสิ ถ้าคุณมีคนเก่า คนเก่าอยากกลับมาหาคุณไหมคะ ราศีตุลลัคนาตุลดูสิ Justice นะคะ The Empress ค่ะ แล้วก็ไพ่5ดาบ แล้วก็ไพ่3ไม้ ราศีตุลคนเก่าของคุณเป็นคนที่ มีคนของตัวเองไปแล้วนะคะ เริ่ม เดินทางมองหาใครสักคนในชีวิตตัวเองไปแล้ว โฟกัสที่อื่นไปแล้วนอกจากเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สำหรับคนนี้ใครที่กำลังคิดถึงอยู่ก็จะต้องปล่อยวางโดยเฉพาะใครสักคนที่เขา ชัดเจนว่าไม่ว่างแล้วในเวลานี้โอกาสที่จะเวียนกลับมาค่อนข้างยากนะคะ ไหนดูซิ ถ้ากลับมาจริงๆจะเป็นยังไง ขอไพ่หน่อย ถ้ากลับมาจริงๆจะเป็นยังไง ดูซิกลับมาจริงๆจะเป็นอย่างไร ขอไพ่หน่อยนะคะ มีไพ่9เหรียญ มีไพ่ควีนถือถ้วย คุณจะมีความรักแต่คุณจะไม่ได้สถานะอ่ะ คุณจะมีความรักแต่คุณจะไม่ได้สถานะนะคะ มีแฟนก็เหมือนไม่มีนะ 9เหรียญ 9เหรียญเป็นไพ่โสดค่ะ เพราะฉะนั้น จากหน้าไพ่ค่อนข้างขึ้นมาชัดเจน ถ้าไม่อยากโสด อย่ารอคนนี้นะ มองคนอื่นดีกว่าเนาะ โอเค ไหนดูซิแล้วทำอย่างไรจึงจะได้มีรักครั้งใหม่เข้ามาคะ ราศีตุลลัคนาตุล อยากมีรักครั้งใหม่ต้องทำยังไง อยากมีรักครั้งใหม่ต้องทำอย่างไรคะ ขอไพ่หน่อย 9ไม้ The Sun เด็กถือเหรียญ แล้วก็ไพ่3ถ้วยนะคะ หน้าไพ่ขึ้นมาบอกว่า เหมือนตัวคุณเองจะต้อง ให้เวลานะ ให้เวลากับ การเข้าหาการเริ่มต้นพูดคุยสื่อสารกับคนใหม่ๆ เพราะชาวราศีตุลเหมือนตัวคุณเองอยู่ในจุดที่แบบเป็นเซฟโซนของตัวคุณเอง แล้วก็มีความระแวดระวังมาเป็นระยะเวลานานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่ถ้าคุณได้ไปเจอเพื่อนนะคะ ได้ไปเจอเพื่อน ได้ไปเจอคนใหม่ๆ หลังจากนี้น่าจะเป็นข้อดีของคุณนะ คนเหล่านั้นจะนำพาให้คุณได้ไปเจอคนใหม่ของคุณได้ เพราะตุลพี่ว่าคุณไม่ใช่คนที่จะคุยกับใครง่ายๆ โดยที่แบบ ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน หรือไม่ได้มีใครเป็นตัวเชื่อมมาก่อน พี่มีความรู้สึกอย่างนั้นนะคะ โอเค ถ้าคุณเปิดใจตรงนี้ได้ เดี๋ยวก็จะมีโอกาสได้เจอความรักความสัมพันธ์ใหม่เข้ามานั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงความรักของคนโสดนะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับ คนที่มีคู่กรณีกันนะคะ คนที่มีคู่กรณี ไปค่ะ ไปต่อกันกับคนที่มีคู่กรณีกันนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปนะคะ สามารถเชื่อมโยงจาก EP ที่แล้วได้ หรือว่าเป็นพลังงานใหม่ๆ ของผู้ที่เข้ามารับชมคลิป แล้วก็ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงได้นะคะ ขอไพ่หน่อยนะคะ ตุลลัคนาตุล สถานการณ์ในความสัมพันธ์นะคะ ของคุณและเขาเป็นอย่างไร มี5ถ้วยขึ้น มี5ถ้วย มี8ถ้วย The Chariot แล้วก็ไพ่ The Sun ราศีตุลลัคนาตุลบางท่านมาถามถึงคนเก่า แต่บางท่านถามถึงคนปัจจุบันที่ มีแพลนที่จะทำอะไรร่วมกันไปเที่ยวไหนด้วยกันอะไรเงี้ย แต่ว่ามันไปไม่ได้ อะไรเงี้ย หนึ่งไปไม่ได้จากการที่คนหนึ่งติดงานหรือติดธุระอะไรเงี้ย หรือว่ามีเหตุการณ์สถานการณ์ที่รู้สึกเสียความรู้สึกอะเกิดขึ้นมาก่อน นะฮะ ทำให้แผนการอาจจะโพสต์โพนเลื่อนออกไป หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกว่าถ้าไปก็ไปได้แหละ แต่มันไม่สนุกเหมือนเดิม ไม่สนุกเท่าเดิมอะไรแบบนี้ได้ นะคะ ไปดูสิ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีเรื่องของความแตกต่างกันด้วยนะ อายุด้วย นะฮะ แตกต่างกันในเรื่องของอายุ แตกต่างกันในเรื่องของ ระยะทางที่ห่างไกล บางท่านอยู่ ที่นี่อีกคนอยู่ต่างประเทศอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ ความรู้สึกของคุณราศีตุลลัคนาตุลคุณรู้สึกยังไงกับเขา ขอไพ่หน่อยค่ะ เด็กถือถ้วย 6ดาบ Hierophant Hermit แล้วก็มีไพ่ Justice แล้วก็มีไพ่ The Fool นะฮะ ค่อยๆเรียงไป ไฮโรแฟนต์ ราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีตุลนะคะ ไพ่เขานะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณชาวราศีตุลลัคนาตุลคนคนนี้ Moonlight The Lovers ค่ะ 10 ถ้วยค่ะ Lady 7 เหรียญ แล้วก็ Hangman ไพ่แถวบนนะคะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่ตรงเลยสลับกันได้นะคะ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคน เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ จากที่เห็นนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล ตัวคุณเองนะคะ อยู่ในจุดที่เรียกว่า มีความรู้สึกที่ดีให้คนคนนี้ มองเห็นความเป็นผู้ใหญ่ ความเป็นที่ปรึกษาได้นะคะสำหรับคนคนนี้อยู่นะคะ แล้วก็อยู่ในโหมดของความรักความสัมพันธ์ที่อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบ เวลาคุณมีปัญหาปรึกษาอะไรกับคนคนนี้ค่ะ เขาก็ยินดีนะคะที่จะเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้นะคะ คุณมองเห็นตรงนั้นหลายๆจุดที่คุณเหงา หลายๆจุดที่คุณไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะปรึกษาใครอะไรเงี้ย คุณผ่านมาได้เพราะคุณมีคนคนนี้นะ แล้วพี่ก็มองว่ามีเกณฑ์ที่เดี๋ยวคุณก็จะได้แบบมีโอกาสในการเดินทางนะคะ ไปทำกิจกรรมหรือไปทำอะไรเงี้ยร่วมกับเขาด้วย เป็นหน้าไพ่ที่ค่อนข้างดีนะคะ หน้าไพ่ของเขานะคะ คนคนนี้เนี่ยนะ เป็นคนที่มีความรู้สึกนึกถึงคุณตลอดนะคะ มีความตั้งอกตั้งใจนะคะ คุณมีความรักให้เขาแบบซื่อตรงชัดเจน เขาก็ปรารถนาการสร้างครอบครัวกับคุณในระยะยาวเช่นกันนะจากที่เห็น เขามองว่าคุณเป็นคนอารมณ์ดีขี้เล่นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความตั้งอกตั้งใจในการทำงาน อันนี้ถือว่าเป็นหน้าไพ่ที่ดีเลยนะ ราศีตุลคุณกำลังเจอใครสักคนที่แบบเขาตั้งใจที่จะไปต่อกับคุณในระยะยาวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดีใจด้วยเลยแหละนะอ่ะไปดูซิ ว่าคนคนนี้ชอบคิดถึงคุณตอนไหนนะคะ คนคนนี้เขาชอบคิดถึงคุณตอนไหนคะ ตุลลัคนาตุลขอไพ่หน่อย คนคนนี้ชอบคิดถึงคุณตอนไหนขอไพ่หน่อยนะคะ มีไพ่หนึ่งดาบนะคะ แล้วไงต่อนะคะ ไปดูกัน มีหนึ่งดาบเนาะ โอ้ judgment ชัดเจนมาก เหมือนเขาได้เจอคนที่ใช่อ่ะ อันนี้ไม่ต้องลุ้นเลยอ่ะ เนี่ย เหมือนเขาได้เจอคนที่ใช่นะคะ เจอคนที่ใช่หลังจากที่เขาแบบมีความสับสนหรืออะไรมาเป็นระยะเวลานาน แต่สำหรับคุณน่ะ มันคือสภาวะของการที่ไม่ว่า อยู่ในความสัมพันธ์แล้วเข้ากันได้บ้าง เข้ากันไม่ได้บ้าง สื่อสารรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง แต่เขาไม่เคยเหน็ดเหนื่อยกับการที่แบบอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณนะ คนคนนี้ยังพร้อมที่จะลุย แล้วพร้อมที่จะเดินหน้าไปต่อกับคุณนะ ชาวราศีตุลลัคนาตุล เพราะฉะนั้นคนนี้แหละ สิ่งที่เขาคิดไว้ตลอดคือ ในที่สุดก็เหมือนแบบได้เจอใครสักคนที่แบบ คุยรู้เรื่องสักที ได้เจอใครสักคนที่แบบหาสักทีอะไรเงี้ย ตามหามานานละ อะไรประมาณเนี้ย ถ้าเขาเป็นคนที่ชอบเงียบหาย ทำไมเขาชอบเงียบหายคะ ขอไพ่หน่อย10 ถ้วย 4 ไม้ และไพ่ Justice และไพ่ The Chariot บางท่านถ้าเขาคือคนที่เงียบหายเป็นประจำนะ ให้เรามาระวังไว้ให้ดีด้วยว่า คนคนนี้ 1 เราอาจจะไปดีลกับคนที่มีคนของตัวเองอยู่แล้ว 2 บางท่านโสดนะคะ แต่ว่าเขาค่อนข้างเป็นคนสำคัญของครอบครัวเขา เวลาที่บ้านมีปัญหาหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ก็มักจะเรียกหาคนคนนี้แหละนะคะ ให้ไปช่วยบริหารจัดการเสมอๆนะคะ เป็นคนสำคัญของที่บ้าน เป็นคนสำคัญของที่ทำงานนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่ นะ หน้าไพ่อย่างนี้ขอแค่เป็นคนที่ โสด อันนี้คือดี แต่ถ้าเราแบบตัวเราเองก็ยังไม่มั่นใจเลย อยากให้ไปรีเช็คจริงๆ เพราะมันเป็นหน้าไพ่ของคนที่ไม่ว่าง นะคะ ของคนที่ไม่ว่าง ของคนที่แบบ โซเอาไปแล้วนะ มีเจ้าของไปแล้วอะ เขาพูดถึงคุณกับคนอื่นบ้างไหม ถ้าพูดพูดว่าไง มีไพ่ Strength นะคะ Moonlight ควีนถือดาบ แล้วก็ไพ่เก้าไม้นะจากหน้าไพ่เขารู้สึกว่าคุณค่อนข้างเข้มงวดแล้วก็มีความดุพอสมควร นะคอยจับจ้องจับตามองเขาอยู่เสมอๆนะคะแล้วก็เขามีความเกรงใจในตัวคุณนะอยากไปต่อในความสัมพันธ์นะคะแต่ก็มีความ ไม่มั่นใจว่าเขาจะสามารถดิวกับคุณไปได้ขนาดไหน นะสำหรับหลายๆท่านที่อยู่ในโมเมนต์แบบนี้อาจจะต้องปรับตัวสักนิดนึงแต่อีกนัยยะหนึ่ง นะคะ การพูดถึงคุณกับคนอื่นถ้ามันเป็นเคส third party หน้าไพ่ third party ค่อนข้างชัด ไม่กล้าพูดนะเพราะคนของเขาดุกว่า อยู่ในสภาวะหวาดระแวงว่ากลัวจะจับได้ด้วยระวังหน่อยนะจ๊ะ อ่ะคุณเป็นใครในชีวิตเขาในเวลานี้คะชาวราศีตุลลัคนาตุล The Lovers King ถือเหรียญ The Chariot แล้วก็ไพ่10ถ้วย บางท่านเป็นครอบครัวระยะไกล เป็นอีกครอบครัวหนึ่งนะแต่บางท่านคือสถานะของความสัมพันธ์ที่เขามีความรู้สึกว่า อยากที่จะไปต่อมากๆอยากที่จะสร้างครอบครัว นะคะเป็นคนที่ใช่ของเขาอยากจะลงหลักปักฐาน กับเราอย่างเงี้ยชาวราศีตุลพี่กลัวอย่างเดียวกลัวมันจะเป็นครอบครัวที่แบบ1คน76จังหวัดอะไรอย่างเงี้ยระมัดระวังหน่อยนะ คุณต้องเช็คนิดนึงนะ เอาใจช่วย แล้วเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนอ่ะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนชาวราศีตุลลัคนาตุล เนี่ยถ้าเป็น third อะชัดถ้าเป็น third เขาจะก็ยังเป็น third อยู่นะ The High Priestess Wheel of Fortune ความสัมพันธ์ไม่เปิดเผย นะ ระมัดระวังนิดนึงนะคะในบางท่านถ้าเป็น third จริงๆอันนี้จะยังไม่ได้เป็นตัวจริงนะ ไม่คุ้มค่าที่คุณจะเข้าไปเสี่ยงแต่ถ้าในความสัมพันธ์ที่เรามั่นใจว่าเขาไม่ได้มีใครจริงๆทำการ recheck แล้วนู่นนี่นั่น มันเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่เหมือนแบบ ให้ต่างคนต่างรู้ซึ่งกันและกันได้ว่าเป็นคนเก่าของกันและกันแล้วก็กลับมาหากันเหมือนประมาณว่าเนื้อคู่อะไรประมาณนี้ นะคะให้เซนส์ถึงกันได้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาใกล้ แนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงระยะเวลาใกล้ชาวราศีตุลลัคนาตุล The Fool มีแผนในการเดินทางนะคะ มีแผนในการเดินทาง โอกาสเจอหน้ากันนะคะ แต่ให้ระมัดระวังในเรื่องราวของแผนแทรกซ้อน ในช่วงระยะเวลาใกล้ ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ที่มันจะทำให้แบบ การเที่ยวของคุณมันไม่สนุกนะ อันนี้ให้ระมัดระวังไว้หน่อย นะคะ แต่ถามว่าพูดถึงเกณฑ์การคอมมิตเมนต์แบบเป็นเรื่องเป็นราว อาจจะต้องใช้เวลานานมากกว่านี้นะ เพราะหน้าไพ่ยังเป็นหน้าไพ่แบบ เดินหน้าไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อกี้ข้ามไปข้อหนึ่ง plan ในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณ คนนี้มีแผนอะไรไหม plan ในใจที่เขาคิดที่จะทำกับคุณราศีตุลลัคนาตุลขอไพ่หน่อย The Chariot นะคะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดดาบ เนี่ยมันเป็นไพ่คนไม่น่าไว้วางใจอะ The Chariot เจ็ดดาบ ถ้ามันเป็นเรื่องดีอะ มันสามารถหมายถึงการเซอร์ไพรส์ การเดินทางมาเซอร์ไพรส์ แต่ถ้าไม่ดีเนี่ย ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มีเกณฑ์ที่จะมีความสัมพันธ์อื่นเสริมเพิ่มเติมให้ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะ ตุลลัคนาตุลนะ เรื่องบางเรื่องที่เขาพูดจริงได้ แต่เขาเลือกที่จะไม่ได้พูดมันจริงๆออกมานะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ตุลลัคนาตุลขอไพ่หน่อย My World Temperance ราศีธนู แล้วก็ไพ่ The Fool นะคะ แล้วก็ไพ่ The World หน้าไพ่นะ ลักษณะความสัมพันธ์นี้มันเหมือนว่า อยากให้โลกของคุณและเขาก็มีแค่เรื่องของคุณและเขาอะเหมือนอารมณ์ประมาณว่าไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนก็ได้นะ แต่เราก็เป็นคนที่สามารถแบบมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ในพื้นที่ของเราในโลกของเรา ความสัมพันธ์ของเราไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่น แต่ขอให้เป็นความสัมพันธ์ที่สร้างความสุขให้เราสองคนก็พอ อารมณ์มันคือประมาณเนี้ย เพราะว่า The Fool กับ Temperance มันไม่ใช่หน้าไพ่ของคนที่จะ commitment พี่เลยต้องอ่านออกมาแบบเนี้ย <laughs> นะ ชาวราศีตุลเหมือนจะได้เจอใครสักคนที่มีความรู้สึกดีๆให้เรา แต่ก็ ลองดูค่ะ ขอให้เขาเป็นคนที่โสดอ่ะ อันเนี้ยโอเคเลย คบกันไปอย่างเงี้ยได้ มันไม่มีปัญหา มันยังสามารถให้เวลาซึ่งกันและกันได้ แต่ถ้าในความสัมพันธ์นี้มันคือความสัมพันธ์ที่แบบ ฉันไปเจออีกแล้วอะไรเงี้ย ไปเจอคนที่แบบไม่ได้ว่างอีกแล้ว อันเนี้ยก็ต้องพิจารณานะ ชาวราศีตุล ในส่วนของไพ่แนะนำนะคะ ไพ่แนะนำเป็นไพ่ relaxation นะคะ หมายความว่า ความผ่อนคลายนะคะ ไม่มีเหตุผลที่ชีวิตจะต้องเคร่งเครียดและกดดันอยู่ตลอดเวลานะคะ แม้ในช่วงเวลาที่จริงจังหากเลือกมองและวางใจให้เบาสบายได้ ทุกสิ่งที่ทำอยู่ก็จะผ่านไปด้วยความสงบและมีความอ่อนโยนกับตนเองมากขึ้นนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงความรักในเดือนกันยายนของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยค่ะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ